Jeep Gladiator รุ่นปี 2026 ได้เดินทางเข้ามาสู่ตลาดประเทศไทยแล้ว และกำลังเป็นกระบะสายออฟโรดที่ถูกพูดถึงมากที่สุด วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถรุ่นนี้ในทุกแง่มุม ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบภายนอกภายในสมรรถนะระบบความปลอดภัยจุดขายสำคัญราคา และสรุปว่าคุ้มค่าหรือไม่ที่จะเป็นเจ้าของคันนี้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Gladiator ยังคงเอกลักษณ์แบบจี๊ปอย่างเต็มตัวโดดเด่นด้วยเส้นสายทรงเหลี่ยมที่แข็งแกร่ง คล้ายแรงเลอร์แต่ยืดตัวถังออกพร้อมกระบะด้านหลังเพิ่มความอเนกประสงค์ ด้านหน้ามีเอกลักษณ์กระจังหน้า 7 ช่องอันเป็นสัญลักษณ์ของจี๊ปพร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์คมเข้มฝากระโปรงและกันชนถูกออกแบบใหม่ให้ดูกระชับและทันสมัยขึ้น ขณะที่ซุ้มล้อทรงเหลี่ยมรองรับยางออฟโรดขนาดใหญ่ สะท้อนความเป็นรถสายลุยแท้จริง ส่วนท้ายมาพร้อมกระบะที่ใช้งานได้จริง มีจุดยึดสัมภาระแข็งแรงฝาท้ายเปิดปิดนุ่มนวลและยังมีตัวเลือกสเปรย์เคลือบกระบะเพิ่มความทนทานอีกด้วย รุ่นปี 2026 ยังมาพร้อมสีตัวถังใหม่ที่เหมาะกับตลาดไทย เช่นสีเมทัลลิกเข้มและโทนสดใสสไตล์เขตร้อน เข้าสู่ห้องโดยสาร Gladiator 2026 เน้นความสมดุลระหว่างความแกร่งและความสะดวกสบาย ภายในมีการปรับปรุงวัสดุให้พรีเมียมขึ้น พื้นผิวสัมผัสนุ่มถูกวางไว้ในจุดสำคัญแต่ยังคงความทนทาน รองรับการใช้งานสมบุกสมบันแผงคอนโซลยังคง DNA ของ Wrangler แต่เพิ่มเติมความหรูหราหน้าจอสัมผัส Uconnect 5 ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางที่เหมาะกับถนนประเทศไทย หน้าปัดผสมผสานระหว่างมาตรวัดอนาล็อกและจอดิจิทัลที่ปรับได้ตามการใช้งาน เบาะนั่งออกแบบให้โอบกระชับรองรับการเดินทางไกลมีทั้งวัสดุหนังคุณภาพสูงและผ้าเกรดทนพิเศษให้เลือก เบาะหลังให้พื้นที่กว้างพร้อมช่องเก็บของซ่อนใต้เบาะและกล่องเก็บของที่ล็อกได้ เหมาะกับการเก็บของสำคัญระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิ 2 โซนเหมาะกับสภาพอากาศร้อนชื้นของไทย ในด้านสมรรถนะ Jeep Gladiator 2026 โดดเด่นด้วยขุมพลังที่พร้อมรับมือทั้งทางเรียบและทางทุรกันดาร รุ่นที่นำเข้ามาไทยคาดว่าจะใช้เครื่องยนต์เบนซิน V6 Pentastar 3.6 ลิตรให้กำลังราว 285 แรงม้าแรงบิด 352 นิวตันเมตร จับคู่เกียร์ธรรมดา 6 จังหวะหรืออัตโนมัติ 8 จังหวะอีกทางเลือกคือเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตรให้กำลังประมาณ 270 แรงม้าประหยัดน้ำมันมากขึ้นแต่ยังคงแรงบิดดีเยี่ยม ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Command-Trac เป็นมาตรฐานขณะที่รุ่นสูงอย่าง Rubicon ได้ระบบ Rock-Trac ที่มาพร้อม diff lock หน้าหลังและสวิตช์ตัดการทำงานกันโคลง ระบบกันสะเทือนออกแบบเพื่อรองรับการลุยโหด แต่ยังคงให้ความนุ่มนวลบนทางเรียบ ความสามารถในการลุยน้ำลึกก็อยู่ในระดับชั้นนำ เหมาะกับฤดูฝนของไทยความสามารถลากจูงสูงถึงประมาณ 3,500 กิโลกรัมทำให้เป็นทั้งรถสายลุยและรถทำงานได้ในคันเดียว ด้านความปลอดภัยจี๊ปได้ยกระดับ Gladiator 2026 ด้วยเทคโนโลยีใหม่ครบครันระบบมาตรฐานได้แก่ควบคุมเสถียรภาพ ช่วยออกตัวบนทางชัน ระบบควบคุมแรงสายพ่วงและถุงลมนิรภัยรอบคันรุ่นสูงเพิ่มระบบอำนวยความปลอดภัยขั้นสูง เช่น Adaptive Cruise Control Blind Spot Monitoring Rear Cross Path Detection Lane Departure Warning และ Forward Collision Warning พร้อมระบบเบรกอัตโนมัติกล้องรอบคัน 360 องศาใช้งานได้ดีทั้งในเมืองและทางออฟโรด อีกทั้งยังมีหน้าจอ Off-Road Pages ที่บอกสถานะรถและเตือนความเสี่ยงระหว่างลุยทางโหด เมื่อพูดถึงจุดขายสำคัญ Gladiator ไม่เหมือนใครในตลาดกระบะไทยเพราะมันรวมความอิสระแบบ Wrangler เช่นหลังคาถอดได้ประตูถอดได้กระจกบานหน้าเปิดพับได้มอบประสบการณ์ขับแบบเปิดโล่งที่คู่แข่งไม่มี และยังได้กระบะบรรทุกของที่ใช้งานได้จริงจี๊ปมอบสัญลักษณ์ Trail Rated Bar ที่รับประกันความสามารถออฟโรดขั้นสุด ซึ่งคู่แข่งอย่าง Toyota Hilux หรือ Ford Ranger ยังไม่สามารถเทียบได้ ราคาจำหน่ายในไทยคาดว่าเริ่มต้นราว 2.9 ล้านบาทสำหรับรุ่นสปอร์ต และไปจนถึงราว 3.6 ล้านบาทสำหรับรุ่นรูบิคอนตัวท็อปถือว่าเป็นราคาที่อยู่ในระดับสูงของตลาดกระบะ แต่สิ่งที่ได้คือยานยนต์ที่เป็นมากกว่ากระบะธรรมดา มันคือสัญลักษณ์แห่งไลฟ์สไตล์และความเป็นตัวตน สรุปแล้ว Jeep Gladiator 2026 เวอร์ชันประเทศไทยคือกระบะที่โดดเด่นทั้งดีไซน์แกร่งสะดุดตา ภายในสะดวกสบายและล้ำเทคโนโลยี สมรรถนะทรงพลังระบบความปลอดภัยครบครัน และจุดขายไม่ซ้ำใครที่ผสานความเป็น Wrangler กับความอเนกประสงค์แบบกระบะแม้ราคาจะสูงกว่าคู่แข่ง แต่สำหรับผู้ที่ต้องการรถที่เป็นมากกว่ายานพาหนะทั่วไป ต้องการอิสระการผจญภัยและความแตกต่าง Gladiator คือคำตอบที่แท้จริง